น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งกันค่ะ สำหรับบอระเพ็ดเป็นสมุนไพรไทยที่รู้จักกันมาอย่างแพร่หลาย และเพราะรสขมของบอระเพ็ดทำให้หลายคนได้ยินชื่อก็รู้สึกไม่ชอบแล้ว อย่างไรก็ตามทางการแพทย์เชื่อว่าบอระเพ็ดมีคุณสมบัติในการช่วยรักษาและช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ และบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งช่วยบำรุงกำลังและยังเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมก็มีเพียงบอระเพ็ดและน้ำผึ้งค่ะ บอระเพ็ดก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เวลาเลือกก็เลือกที่อ้วนๆค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือโหลแก้วสำหรับดองนะคะ ควรใช้โหลแก้วในการดองค่ะ และมีฝาปิดให้สนิทนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ บอระเพ็ดเมื่อเราซื้อมาแล้วก็ควรจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะบางทีอาจจะมีฝุ่นหรือดินติดมาด้วย จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นค่ะ บอระเพ็ดเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยา มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้านต่างๆมากมาย บอระเพ็ดมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันและชะลอการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกาย เมื่อเราหั่นบอระเพ็ดเสร็จแล้ว ผึ่งลมให้แห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาใส่โหล โหลแก้วล้างทำความสะอาดและลวกน้ำร้อนก่อนทุกครั้งค่ะ หรือจะใช้วิธีนำโหลแก้วที่ล้างแล้วไปใส่ในไมโครเวฟสัก1 นาทีนะคะ ความร้อนจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ และโหลที่ใช้วันนี้เป็นขนาด 300 ml ค่ะ ใช้บอระเพ็ด 100 กรัม และน้ำผึ้ง เทน้ำผึ้งลงไปให้ท่วมบอระเพ็ดนะคะ คุณสมบัติของบอระเพ็ดยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้ที่เป็นภูมิแพ้ และยังช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้ได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล และยังช่วยลดอัตราการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกด้วย นอกจากนี้บอระเพ็ดยังช่วยในเรื่องผิวพรรณได้อีกด้วยค่ะ บำรุงผิวทำให้ผิวแข็งแรง แม้กระทั่งเส้นผมและหนังศีรษะ บอระเพ็ดยังช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Google นะคะ หลังจากที่เราเทน้ำผึ้งจนท่วมบอระเพ็ดแล้ว ใช้ช้อนกดบอระเพ็ดลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เหลือพื้นที่ไว้ประมาณเศษ1/4ของโถ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วติดวันที่ด้วยค่ะ และวางไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ ใช้เวลา 2-3 เดือน วิธีรับประทานเมื่อครบ 2 เดือนแล้ว ตักน้ำผึ้ง 1 ช้อนต่อน้ำ 1 แก้ว ดื่มวันละ 2-3 แก้วก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะ และข้อควรระวังในการทานบอระเพ็ด ไม่ควรทานบอระเพ็ดติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เพราะจะส่งผลในการทำงานของตับและหัวใจ และหญิงมีครรภ์และหญิงให้นมบุตรก็ไม่ควรกินบอระเพ็ดนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ